ตอนนี้ร้านใหม่มาเปิดแล้วนั่นน่ะ เอาน้ำอะไรกาแฟอะไร
นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านสนิทใจน้ำปั่นนะครับ เขาเรียกว่าอยู่ตรงข้ามปั๊มเชลเลยนะ
ปั๊มค่ะที่บึงกาฬ
นี่ครับ ก็อยู่ฝั่งขาเข้าปากพนังแล้วกัน ฝั่งตรงข้ามจะไปนนครศรี นี่ครับ เพราะเมนูหลักก็เป็นน้ำปั่นเนาะพี่
ใช่
แต่ว่ากาแฟอะไรแล้วก็ขายด้วย
เป็นน้ำปั่น มีขายด้วย
กาแฟชาทั่วไปนะโกโก้
ค่ะโกโก้อะไรมีหมดค่ะ
คือพวกเครื่องดื่มมีเกือบทุกอย่าง
ฮะ
เครื่องดื่มก็มีเกือบทุกอย่างนะ
มีค่ะมีค่ะ
นี่ครับ โอ้มะพร้าวปั่นก็มีนี่ครับ
มะพร้าวใช่ที่จะเน้นมะพร้าวปั่นเพราะมีสวนเอง
อ๋อทำสวนมะพร้าวด้วย
นี่ไง
โอ้หลังบ้าน
ดกไหมเนี่ย <laughs> มะพร้าวดกเลยที่บ้านอ่ะ
โอ้นี่ครับ อันนี้เรื่องผ้านี่ทำเป็นเสริมหรือว่าอะไร
เสริมค่ะเสริม
ไปซ่อมเสื้อเย็บ
ไม่ทำโอ่งผ้าไหมจ้ะ
อ๋อครับ
นี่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 ทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ทำด้วยตัวเราเองเลย
ใช่ เสริมเสริมน้ำเพราะอย่างนี้น้ำอย่างเดียวมันไม่ไหว
อ๋อ นี่ครับหลายๆอย่าง สวนมะพร้าวก็อยู่หลังบ้านนะ
ใช่นี่ไงสวนมะพร้าวดกดกมาก
อ๋อ สนิทใจนี่นึกยังไง
พ่อกับแม่ชื่อพ่อกับแม่ค่ะ
อ๋อ สนิทกับใจ
ใช่แม่ชื่อเตือนใจ
อ๋อ ก็เลยเอาอักษรย่อมาต่อกัน
ชื่อเป็นใจ ใช่
นี่ครับ พอทำองค์ผ้าไหม
ทำโอ่งผ้าไหม
ก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ไม่ค่อย
เหรอ
สวยดี
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ทำทำไปหลายอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้
นี่ครับนมหมีปั่นก็มีนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มะพร้าวก็เด็ดอยู่ครับนี่ ฝั่ง พอตรงนี้ก่อนถึงแยกเข้าปากพนังนะตรงปั๊มเชล นี่ครับ เลยร้านติดกับร้านอาหารมาผมมาเมื่อกี้
ซันมาซันมา
ร้านอิสลามใช่ไหม
ใช่
อืม นี่ครับเมนูน่าสนใจเยอะครับ เปิดประมาณสิบโมงเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
ถึงเย็นๆนะ
เย็นเย็นประมาณหกโมงอย่างเงี้ยค่ะคือตอนเนี้ยทำคนเดียวเดี๋ยวรอ
อ๋อเรื่อยๆอ๋อ
รอแฟนเกษียณก่อน
ใกล้ๆยัง
ใกล้แล้วปีนึงละ
อ๋อ แต่เขายังดูไม่แก่นะ นึกว่าห้าสิบต้น
อ๋อเพราะว่าทำพ่อกับแม่ก็แก่แล้วไง
ๆ อ๋อ
ก็ไม่ไหวอ่ะมันช่วยไม่ไหว
นี่เราก็ขายพวกขนมเบตเตอร์เล็ดด้วยนะ นี่ครับ อนาคตก็อาจจะเพิ่มสินค้าที่ระลึกบ้างนะ
ใช่
มา
ก็จะมีพวกอย่างอื่นด้วยเหมือนส้มโอแถวเราอ่ะมีสวนนะแต่ว่ายังไม่ออกผลผลิตยังไม่ออก
อืม อ๋อ อ๋อนี่โต๊ะนี้น่ารักนะให้ลูกค้านั่งได้นะ นี่ครับ มีโต๊ะเล็กๆหน้าร้านด้วย ให้ดูบรรยากาศร้าน
นี่ค่ะ
นี่รู้สึกว่าต้นปีหกสี่เคยเปิดพักหนึ่ง
ใช่
แล้วก็หยุดไปยาว
หยุดไปหยุดไปโควิด
โควิดระบาดเยอะปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับตอนนี้ก็ซาแล้วมาเปิดปกติ นี่แก้วนี้อะไรเนี่ยแก้ว
อันนี้ขายสามสิบบาทเองค่ะ
โอ้ถูกนะเพราะแก้วยาว
ค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับ
ลองชิม
นี่ครับร้านร้านเขาบรรยากาศดีนะน่านั่งข้างหลังเป็นธรรมชาติ
ใช่
นี่ครับอยู่ติดถนนด้วยครับ หวานน้อยกำลังดีครับ
เห็นค่ะ
นี่แก้วใหญ่มากแค่สามสิบเอง
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้แก้วสั้นก็ยี่สิบห้าแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ครับ เรียกว่าสามารถสี่สิบตอนแรก นี่ครับแวะมาอุดหนุนกันได้เจ้าของร้านชื่อเล่นชื่อพี่อะไรครับ
พี่อ้อยค่ะ
พี่อ้อยนะร้านเปิดทุกวัน
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
ตอนใกล้ๆเที่ยงประมาณ
ใช่ค่ะประมาณสิบโมงอะค่ะเพราะว่าต้องทำในบ้านให้เสร็จก่อน
อ๋อนี่ครับ
พ่อกับแม่ทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครมาจากนครเหนื่อยๆก็แวะมาชิมได้หรือจะไปปากพนังก็กลับรถนิดเดียวถ้ามาจากปากพนัง
แวะได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับโอเคครับแวะมาอุดหนุนได้ครับร้านสนิทใจ
ค่ะน้ำน้ำปั่นค่ะ
มีชื่อต่อท้ายไหมสนิทใจอะไร สนิทใจน้ำปั่นนะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ